ต่อกันที่ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่สถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิ กรณีเพจหมอปลาช่วยด้วย ร้องให้ช่วยชีวิตลูกหลานชาวร้อยเอ็ดพ้นนรก จากศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้พลตำรวจตรีไพโรจน์ มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้พันตำรวจเอกศิรสันต์ เยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่สถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเพจหมอปลาช่วยด้วย และสื่อมวลชนต่างๆ ร้องผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้ช่วยตรวจสอบศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกศิรสันต์ เยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยได้รับรายงานจากพันตำรวจเอกณภัทรพงษ์สมใจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิเปิดเผยว่า มีผู้ปกครองของผู้ป่วยเสพยาเสพติดมีความประสงค์จะนำบุตรหลานส่งบำบัดฟื้นฟู ซึ่งพบว่าศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราชบำรุง จังหวัดกาญจนบุรี รับบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด ซึ่งมีนายจิตติเศรษฐวงศ์อาสาสมัครตำรวจชุมชนสุวรรณภูมิ เป็นผู้ประสานงาน ตามความสมัครใจของผู้ปกครอง ที่อยากให้ลูกหลานได้รับการบำบัดฟื้นฟู แต่ไม่อยากให้มีคดีความหรือมีประวัติในการเสพยาเสพติด และมีผู้ปกครองชาวร้อยเอ็ดที่ส่งบุตรหลานเข้าบำบัดฟื้นฟูในปัจจุบันประมาณ หกสิบ คน และผู้ปกครองหลายคนยืนยันว่า สมัครใจส่งบุตรหลานเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูเอง โดยไม่เกี่ยวข้องกับสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิแต่อย่างใด ศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรี มีหลักสูตรการฟื้นฟูหนึ่งปี เป็นหลักสูตรกินนอนประจำ หากผู้ป่วยรายใด หรือผู้ปกครองของผู้ป่วยประสงค์จะส่งผู้ป่วยไปบำบัดฟื้นฟูการเสพยาก็แสดงความจำนงได้ ค่าใช้จ่ายในการเข้าฟื้นฟูที่มูลนิธิดังกล่าวมีดังนี้ ค่าใช้จ่ายให้กับมูลนิธิหนึ่งปี หนึ่งหมื่น บาท รวมค่าใช้จ่ายในหนึ่งเดือนแรกอีก สองพัน บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าบริการค่ายานพาหนะของอาสาสมัครตำรวจชุมชน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าใช้จ่ายรายเดือนที่ผู้ปกครองต้องจ่ายให้กับมูลนิธิวันละ หกสิบ บาท เฉลี่ยประมาณเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน บาท ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ มูลนิธิจะประสานกับผู้ปกครองของผู้ป่วยโดยตรง เป็นรายเดือน หรือแล้วแต่จะตกลงกัน ค่าใช้จ่ายตามที่จ่ายให้กับมูลนิธิ และค่าบริการยานพาหนะของอาสาสมัครตำรวจชุมชน ผู้ปกครองหรือผู้ป่วยจะต้องจ่ายในวันเดินทางถึงมูลนิธิ ขั้นตอนการเข้ารับการบำบัดผู้ป่วยหรือผู้ปกครองผู้ป่วยประสงค์จะส่งเข้ารับการบำบัดซึ่งส่วนมากผู้ป่วยจะมีอาการคลุ้มคลั่งหรือทำลายทรัพย์สินหรือทำร้ายผู้อื่นผู้ปกครองก็จะโทรศัพท์มายังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยเหลือ เมื่อผู้ป่วยหรือผู้ปกครองยินยอมสมัครใจจะส่งเข้าฟื้นฟูอาสาสมัครตำรวจชุมชนสุวรรณภูมิก็จะอำนวยความสะดวกโดยการนำผู้ป่วยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูมิลำเนาว่ามีโรคติดต่อต้องห้ามที่มูลนิธิกำหนดไว้หรือไม่หากไม่มีอาสาสมัครตำรวจชุมชนสุวรรณภูมิจะมาขอหนังสือรับรองการส่งตัวจากสถานีตำรวจ ภูธรสุวรรณภูมิว่าเป็นบุคคลในพื้นที่ ที่มีความประสงค์จะเข้ารับการบำบัดหรือผู้ที่ผู้ปกครองร้องขอจากนั้นอาสาสมัครตำรวจชุมชนสุวรรณภูมิก็จะใช้ยานพาหนะส่วนตัวควบคุมตัวไปส่งที่มูลนิธิดังกล่าวซึ่งส่วนมากผู้ปกครองจะเดินทางไปด้วย ในระหว่างการบำบัดฟื้นฟูอาสาสมัครตำรวจชุมชนสุวรรณภูมิก็จะประสานงานกับผู้ปกครองให้ทราบถึงความเป็นอยู่ของผู้ป่วยในช่วงที่รับผู้ป่วยรายอื่นๆไปส่งหรือรับฝากสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบให้กับผู้ป่วยด้วย โดยส่วนของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เป็นแต่เพียงอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำผู้ป่วยผู้ปกครองเท่านั้น อย่างไรก็ตามในทางจิตวิทยาแล้วการสืบทราบประวัติการเลี้ยงดูผู้ป่วยส่วนมากจะเป็นผู้ที่ได้รับการเลี้ยงดูแบบตามใจและจิตใจอ่อนแอมีปัญหาเรื่องความประพฤติไม่เชื่อฟังผู้ปกครองหรือญาติในวันที่นำตัวไปส่งมูลนิธิส่วนมากจะมีอาการเสพติดขั้นรุนแรง ขบวนการบำบัดฟื้นฟูมีสองลักษณะดังนี้ การบังคับบำบัดวิธีการเป็นไปตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยเป็นกรณีที่ผู้ต้องหาไม่สมัครใจฟื้นฟูและเจ้าหน้าที่ตรวจพบก็จะจับกุมส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีส่งต่อให้ศาลพิจารณามีคำสั่งฟื้นฟูหากผู้ต้องหาปฏิบัติตามเงื่อนไขการฟื้นฟูของศาลก็ไม่ต้องฟ้องต่อศาล ผู้ต้องหาก็จะไม่มีประวัติการต้องคดี การสมัครใจบำบัดแยกเป็นสองกรณีย่อยดังนี้ กรณีผู้ป่วยสมัครใจบำบัดเองก็สามารถแสดงตัวต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อตรวจร่างกายว่าเป็นผู้ป่วยในระดับใดหากมีระดับการเสพติดขั้นสูงขึ้นก็จะส่งบำบัดฟื้นฟูในระดับโรงพยาบาลอำเภอหรือโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลศูนย์ที่ใหญ่ขึ้นต่อไป กรณีได้รับการร้องขอจากผู้ปกครอง หรือตัวผู้เสพเองก็สามารถแสดงตัวต่อตำรวจหรือฝ่ายปกครอง เพื่อเข้าอบรมบำบัดฟื้นฟูเป็นช่วงๆ เช่น โครงการฟ้าใส โครงการวิวัฒน์พลเมือง หรือเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูกับมูลนิธิ หรือองค์กรเอกชน อย่างเช่น กรณีที่เป็นคลิปตามข่าวพาดพิง สถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิในขณะนี้ พันตำรวจเอกศิรสันต์ เยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวเพิ่มเติมว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ชุมชนเข้มแข็ง เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไขและบำบัดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านและชุมชน และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ มีโครงการนาคาพิทักษ์รักประชา เพื่อดูแลชุมชนในการป้องกันเหตุอาชญากรรม อันเกิดจากผู้ป่วยจิตเวชที่มีสาเหตุจากการใช้สารเสพติด เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนและลูกหลานให้ห่างไกลจากยาเสพติด
ค่าสึกหรอซึ่งจะเป็นรถส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ ผู้ควบคุมเนี่ยสี่คนอีกสี่คนครับ
เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งหนึ่งเที่ยว
เป็น
หนึ่งคนนะหนึ่งคนต่อเที่ยวนี่ครับ
สองสองหมื่นสี่พันครับผม
สองหมื่นสี่พันนี่
รวมทั้งค่าเอ็กซเรย์ด้วยนะครับ สองหมื่นสี่พัน
ถ้าเข้าไปสองคนเหรอครับ
ถ้าสองคนก็มีญาติบางคนเขาก็ขอลดก็ก็ลดให้เขาสองพันสามพันก็แล้วแต่เขาจะขอครับผมแต่แต่แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ขอ แต่จะมีแค่สามสี่ประมาณสามสี่คนนี่แหละครับ
ก็แสดงว่าถ้าสองหมื่นสี่วัดไปหมื่นสองเราได้หมื่นสองใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
แล้วช่วงโควิดล่ะครับคิดได้ได้ครับ
ช่วงโควิดมันจะอีกราคาหนึ่งคือเราต้องไปเสียค่าเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจโควิด นะครับตรวจโควิดซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนมันจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณไม่ใช่ประมาณครับมันจะมีช่วงละพันเจ็ดร้อยครับผม
เราก็คิดเพิ่มไหมครับตรงนี้
อ่าผู้ปกครองจ่ายเองครับ
อ๋อแต่ว่าเรายืนอยู่ที่สองหมื่นสี่เหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่ครับสองสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยครับผม
อ๋อสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
เพราะว่ามันจะอยู่ การเดินทางจากนี่ไปถึงโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแล้วก็รอช่วงมันมันมันใช้เวลานานครับผม
อืม
ครับเป็นวันนะครับ
ก็ช่วงธรรมดาสองหมื่นสี่แต่ช่วงโควิดสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับเราทำมาแล้วประมาณเท่าไหร่ครับที่พาคนไปรักษาครับ
เกือบ เกือบสามปีแล้วครับผมสองปีกว่าแล้วครับ
ประมาณคนได้ไหมฮะ
ประมาณทั้งหมดเก้าสิบรวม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 ทั้งหมดทุกจังหวัดทุกอำเภอครับผม
อืมครับ แล้วเมื่อมันมีข่าวออกมาลักษณะนี้เราทราบไหมว่าทางวัดเนี่ย จะต้องเรียกเก็บเงินอีกก่อนจะออกหนึ่งหมื่นบาทตามที่เป็นคลิปข่าวไปนะ
อ๋ออันนี้มันจะมีหนังหนังไอ้หนังสือสัญญาให้ผู้ปกครองเขาเขารับทราบตลอดทุกคนเลยครับผม
อ๋อ
ว่าถ้าประกันออกมาก่อนก่อนครบกำหนดเนี่ยปีหนึ่งมันต้องเสียค่าประกันหนึ่งหมื่นบาท
อืม
แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยก็เซ็นรับทราบแล้วก็อ่านรายละเอียดก่อน
อ๋อครับถ้ามาก่อนหนึ่งปีเนาะ
ครับผม ครับผมถ้ามาก่อน
คือปกติคนไปรักษาต้องอยู่หนึ่งปีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ตามสัญญาตามข้อตกลงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ครับครับ
แล้วเราทราบไหมว่า
ผมมีหน้าที่ส่งถึงแค่วัดครับผม
เอ่อไม่ทราบรายละเอียดไม่
รายละเอียดนี่ผมเขาไม่ให้ ผมจะไม่เข้าไปใกล้ยุ่งเกี่ยวเลยคือส่งเสร็จแล้วผมก็กลับเลย
อืม
ครับผมก็มีเขาจะถามข่าวลูกอะไรผมก็ประสานให้
อืม
ฝากของฝากของอะไรไปรอบหลังผมก็เอาไปให้เขา
อ๋อ
ครับผม
ครับครับ
ส่วนมากก็ผ่านเราเลยใช่ไหมครับไม่เกี่ยวกับเอ่อเจ้าหน้าที่
อันนี้แม่ผู้ใดสิบอกแม่
ไม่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 เกี่ยวเลยครับผมครับจะผ่านผม
ตำรวจของสภใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ลูกไว้คือกันบอก
โดยตรงเลย
อยู่ข้างหลัง
เป็นยังไงครับตอนนั้นจึงได้เอาลูกชายไปรักษาครับเขาเป็นยังไง
แยกกันติดยาไหมค่ะ
ครับ ติดมานานหรือยัง
วันนี้ ติดนานแล้วค่ะ
ครับเขามีอาการยังไงเราจึงได้
เราเป็นประสาทหลอนเป็น มิแต่จมแตะเว้าผู้เดียวจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
บ่นอนหมดคืน
เออ แล้วแม่ฮู้ได้จังไดว่าเพิ่นเป็นคนพาเอาคนป่วยไปส่งวัดฮู้ได้จังได
บัดนี้อั่นฉันก็อั่นมีคนข้างบ้านเพิ่นแจ้งตำรวจไปเอาแหมค่ะที่แรก
ครับอ่า
เพิ่นเอามาแล้วมาขังไว้คืนหนึ่ง
ครับ
แล้วบัดนี้ก็เลยปรึกษากับเพิ่นว่าอยากได้ลูกไปปัวไปรักษาจั่งซี้แหม
อืมครับ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่ามีนี่ล่ะเพิ่นก็ติดต่อกับผู้นี้ล่ะ
อืมครับ
ไปปัวแหน่ก็เลยให้เพิ่นมาก็
หามันคือหามันเซา
นั่นล่ะก็ ให้เพิ่นมอบให้เพิ่นกันนะเพิ่นก็เซ็นหยังให้เพิ่นมอบไปเพิ่นเอาไปให้
อืม ครับตอนนั้นเขาจ่ายเงินเท่าไหร่
สองหมื่นสี่ค่ะ
สองหมื่นสี่แล้วเดี๋ยวนี้ลูกชายไปรักษาโดนหรอไป
เจ็ดเดือนค่ะ
เออเป็นจังไดอาการลูกเท่าที่ได้
ตอนได้เรียนครึ่งฉันก็ไปเมืองอยู่เดะ
เออเป็นจังได
ก็ปกติได้เจอกับเป็นหูเว้ากุกดีกว่าเก่าไหมค่ะ
อืม หลังจากที่หมอปลาไปแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโทรมาหาแม่บ่
บ่ได้ติดต่อกับแม่เด้ค่ะตั้งแต่ไป
อ๋อ ถึงจะไป
ลูกบ่ได้ ได้เว้ากับแม่ตอนแม่ไปเยี่ยมได้เดือนครึ่ง
เออเขาเจ้าว่าให้มีโทรศัพท์มันบ่ข้างใน
บ่ค่ะ
อ๋อ
แล้วหม้องอยู่ก็บ่ได้เมืองเพิ่นให้เอาออกมาเว้าข้างนอกไหมค่ะ
อืม แล้วพอนี้เอ่อได้ได้ยินข่าวเราเป็นจังไดรู้สึกจังไดครับ
ก็ตกใจ
เสี่ยวลูกขึ้นมาบ่
เอาอยู่ค่ะ
เออลูกได้บวชไป
บ่ได้บวชให้ค่ะเพราะว่าบวชบ่ทันหาเงินบ่ทันเพิ่นให้สองหมื่นว่ะ
คันเอามาแล้ววันนี้คันคันมันบ่ถึงปีแล้วเฮาสิเอาไปไว้ไส คือเอาไว้เฮียนคือเก่าหรือว่าส่ง
ก็สิอยู่เรือนเพราะว่าแจ้มึงเราเป็นก็ดีขึ้นหลายไหมค่ะ
มันดีขึ้นหลาย
อ๋อครับ
เลาก็เป็นคนจิตใจดีนำน้องชาย แต่มาติดยา
เออ
เขาก็ ทุบประตูบ้านนะจ้ะ
อืม
อืม
ครับเขาเป็นยังไงมาครับเขาติดอะไรยังไงมาก่อนจะทุบประตูบ้าน
กินเหล้า
กินเหล้า
จ้ะ
ติดติดยาเสพติดไหม
ติดค่ะ
ติดยาเสพติด แล้วคุณแม่ประสานยังไงให้อ่าเอาอสตรไปส่งให้อ่ะ
ก็ให้หัวหน้าตีล่ะจ้ะไป
เออ
อืม
แล้วตอนนั้นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไหม
สองหมื่นสี่จ้ะ
สองหมื่นสี่ไปนานหรือยัง
แต่ฉันให้ไปเลยสองหมื่นห้า
เออเพราะเอาลูกเราไปรักษาใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ไปตั้งแต่เดือนไหนจำได้ไหมฮะ
ไปแต่สิบหกเมษาจ้ะ
สิบหกเมษาได้ไปเยี่ยมลูกบ้างไหมได้ติดต่อลูกบ้างไหม
พอดีติดกับโควิดก็เลยบ่ได้ไปแต่ว่าฉันโทรหาพระอาจารย์ทุก ทุกทุกมื้อ
อืม
เพราะว่าบางสามสี่มื้อว่าหันก็โทรหาก็เลยว่าพระอาจารย์ฉันสิไปเยี่ยมลูกได้บ่เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวให้เคลียร์งานก่อนอีกไม่นานหรอกอด ก็เลยวาจั่งซี้ก็ฝากเงินทุกสองทุกเดือนเดือนละสองพันจ้ะ
อืม แล้วที่นี่การเอาลูกไปรักษาเนี่ยไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เป็นความสมัครใจของเรา
ใช่ค่ะ
คือติดต่อกับคุณตีโดยตรง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วสองพันก็ถามพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์เอาไปอะไรเขาก็บอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายค่ายาค่าบุหรี่เวลาอยากจะสูบบุหรี่เขาก็ปล่อยออกไปเป็นคูปองให้ไปแลก
เออเขาบอกไหมว่าต้องอยู่หนึ่งปีใช่ป่ะ
เพราะค่ายาสีฟัน ใช่อยู่ครบหนึ่งปีถ้าไม่ถึงหนึ่งปีก็ถ้าจะไปรับลูกกลับมาก็เสียเงินหมื่นหนึ่ง
แล้วในช่วงที่ลูกไปอยู่เราได้โอนเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายให้ลูกบ้างไหมอ่ะ
โอนทุกเดือนเดือนละสองพัน
อืมทุกคนไหมครับโอนทุกเดือนทุกคนไหมครับหรือว่าแล้วแต่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ฉันโอนทุกเดือนเดือนละสองพัน
ผู้ปกครองท่านอื่นล่ะครับได้โอนให้ไหมครับเดือนละสองพัน
โอนเดือนละพัน
อ๋อเดือนละพันแล้วแต่มีมากมีน้อยเนาะ
แล้วแต่จะมีมากมีน้อย
คือทางวัดก็ไม่ได้บังคับว่าต้องสองพันตลอดใช่ป่ะ
อืม
แล้ว แล้วแต่จะให้ลูกกินวัน
อ๋อแล้วแต่อยากให้ลูก
จะให้ลูกกินก็โอนไป
อันนี้โอนทุกเดือนเดือนละสองพันค่ะ
เออคุณแม่มีตังค์เนาะ
ถ้าลูกไปนั่นฉันโอน
ก็ ก็ในใบสัญญาเขาก็บอกว่าให้โอนแหม
แค่พันเดียวเพราะว่าเพิ่น
เออให้โอนอยู่แต่ว่าคนมีน้อยก็โอนน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่โอนทุกทุกเดือนเลยเดือนละสองพัน
อ๋อในในสัญญาเขาบอกด้วยว่าแม่ว่าเดือนละสองพันอ่ะ
ใช่ แล้วก็คุยกับพระอาจารย์ก็บอกว่าพระอาจารย์สองพันเอาไปใช้จ่ายอะไรเขาก็บอกว่าเป็นค่ากับข้าวค่าขนมค่าบุหรี่แล้วฉันก็เลยถามบอกว่าอ้าวพระอาจารย์ไม่ได้ให้เลิกบุหรี่เหรอพระอาจารย์ก็บอกว่าไม่ไม่ให้เลิกแต่ให้ปล่อยเป็นเวลาให้ดูดบุหรี่เขาก็จะให้เป็นคูปองไปแลกค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ เพื่อลดความเครียดเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพิ่นจ่ายถึงมื้อละหกสิบบาท
อ้าว เดี๋ยวถ้าท่านเอาซื้อแล้วเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
มันกินเหล้าหลาย เราย้านลูกเราน็อกนั่นล่
สันเทิงเลย
อ่า
ะ
อ่า
เอาแม่ขึ้นมากป่ะครับ
แล้วเรื่องนั้นมันได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเดะ
ครับ
ย่างขึ้นมาเลยพี่ย่างขึ้นมาเลยครับผมอยู่
บ่กวนบ่ผู้ใดบ่เป็น
อ๋อ
กันวันสองครับผม
แต่ว่าอยากให้เศร้า
เอ้ย แม่นค่ะ
อืม
เว้าก็เว้าเนาะ สมมันกินเหล้า สมมันเล่นยาก็เล่นเนาะ
ครับ
เงินพ่อเงินแม่ที่วางไว้นำมันก็เฮ็ดบ่ตายผิดตายแปร
ไม่เป็นแสดงว่าน้องตัวน้อยครับ
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
คันผิดกับลูกกับเพิ่นอยู่ไสก็ซอกเอาหมดติบัดทีนี้
อืม
อ้ายนี่บ่เป็นแนวจั่งซี้
เฮาไปโดนไปจักปีละถึงปีไป
เอาไปสี่เดือนเอากลับมาอยู่บ้านได้สามเดือน เอาไปอีกได้
อ่ะ
ครับผม
ยี่สิบมื้ออยู่เดี๋ยว
อ๋อ เฮาก็ให้เพิ่นนั่นล่ะพาไปว่าติ
เป็น แม่นก็เอิ้นหัวหน้า
อืม
ง่ายง่าย
สมัครใจไปเอง
แม่นเพิ่นบ่ได้โทรหาเรา
อยากให้ลูก
มีแต่เราโทรเอิ้นเอาเพิ่น
อ๋อครับครับผม
เอาไป แม่น
นี่ก็ได้
เบอร์ผู้ใดมีให้ข้อยนำเด้อข้อยโทรหาลูกข้อย
สิว่าตอนตอนแรก
ครับเนี่ยประชุมเดี๋ยวผมก็ไป
ว่าซั่นเลาตกใจข้อยเดะ
จ้า อันเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าสิให้อันผู้เพิ่นเอาไปนั่นไปหับมานำเพิ่นโลดเด้อเพิ่นบ่มีหยังดอก
เขาสิให้มาบ่
อันที่อันเอาไปส่งแหม
เอาไปส่ง
มานำเพิ่นโลดเด้อลูกเด้อ บ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิพาไปไสมาเลย มันโอ้ยน่าบ่ค่อยมีแรงแหมแม่บอกก่อนแหน่ว่าแม่บ่มีแรงนี่แม่ฉีดวัคซีนแล้วแม่สิจักเป็นจั่งใดแม่บ่
ติดต่อพอดี
จ้ะ
ลูก
อันมื้อแลงแหมลูกมื้อแลงมานำเพิ่นโลดเด้อผู้ที่เพิ่นสิไปรับนั่นแม่นให้เพิ่นเอารถไปรับน่ะผู้เพิ่นไปส่งบักหลานั่นล่ะมาโลดบ่เป็นหยังบ่ต้องย้าน
แม่นบ่ลูกแม่นเขาสิให้มาบ่เดี๋ยวนี้
มาเพิ่นให้มาอยู่ฮะ
นั่ง ขั้นหนึ่งเวลามาสิบสองคนใกล้ฮอดบ้านแล้ว
เพิ่นให้มาอยู่เพิ่นเพิ่นเอา
อืมอืมเอาเอาซั่นซั่น
บรรทุกกสิงเอ้ยบรร
สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ผมเองนะครับได้รับมอบหมายจากทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับให้มาสืบสวนหาข้อเท็จจริง ในกรณีที่มีข่าวตาม เฟซบุ๊ก หมอปลาช่วยด้วยและข่าวปรากฏตามสื่อมวลชนต่างๆที่ออกไปนะครับ ก็ต้องขอเรียนไปยังพี่น้องนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับว่า ทาง เราได้มาตรวจสอบแล้วปรากฏว่านะครับ ตำรวจ อาสาสมัครชุมชนชื่อจิตตินะครับจิตติเศรษฐวงศ์นะครับเป็นผู้ ดำเนินการประสานรวบรวมพี่น้องเราที่ ติดยาหรือติดสารเสพติดนะครับเพื่อที่จะเอาไปส่งที่วัดท่าพุราชบำรุงกาญจนบุรี เพราะเหตุใดถึงผู้ปกครองถึงได้ประสานกับอาสาตำรวจชุมชนโดยตรงก็เนื่องจากกลัวลูกจะมีประวัติตามที่เป็นสื่อมวลชนได้ออกข่าวไปนะครับถ้าตำรวจเรา จับกุมเมื่อมีการตรวจพบก็ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือส่งฟื้นฟูนะครับก็ ทางที่คลิปข่าวได้ผู้สื่อมวลชนได้สัมได้สัมภาษณ์ไปนะครับก็โดยตรงคุณที่เป็นอาสาชุมชนก็มีหน้าที่รับส่งไปได้ส่งไปใน เขตจังหวัดร้อยเอ็ดเราเนี่ยก็น่าประมาณหกสิบคนนะครับที่ไปอยู่ที่วัดท่าพุราชบำรุงดังกล่าว นะครับส่วนรายละเอียดที่ท่าที่ท่าพุดำเนินการบำบัดอย่างไรเนี่ยทางเราไม่ไม่ได้ลงไปเกี่ยวข้องนะครับก็ ฝากไปยังสื่อมวลชนต่างๆนะครับที่ทางตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มีโครงการนะครับชุมชนยั่งยืนซึ่งผบตรของเราก็ได้มีโครงการ นี้ขึ้นมาเพื่อให้แต่ละสภ.ดำเนินการเกี่ยวกับดูแลพี่น้องที่ติดยาติดสารเสพติดนะครับท่านทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เองก็มีโครงการนาคาพิทักษ์นะครับเพื่อดูแลพี่น้องชุมชนและตำรวจสุวรรณภูมิเองก็ได้มีการจับกุมผลการจับกุมกลุ่มสีของเราก็ ทะลุนะครับเกินเป้าเป้าหมายที่คาดที่ตั้งไว้ ก็ ฝากไปยังพี่น้องสื่อมวลชนนะครับถ้ามี ที่ชมทางบ้านนะครับถ้ามีข่าวเกี่ยวกับสารเสพติดเกี่ยวกับยาเสพติดก็แจ้งมายังตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดหรือตำรวจภูธรใกล้เคียงนะครับเพื่อดำเนินการจับกุมหาตัวผู้ทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปซึ่งพี่น้องเราลูกหลานเราที่ติดยานะครับพี่น้องเราก็จะเห็นนะครับมีการเผาบ้านมีการ ฆ่าฟัน ตำรวจเราที่ไประงับเหตุที่ไปป้องกันเหตุก็เหตุเกิด มีการคุ้มคลั่งนะครับสิ่งนี้ก็เป็นความเป็นห่วงของ ผู้บังคับบัญชาก็ได้กำชับโดยตรงให้มีการกวดขันจับกุมครับการกระบวนการทางตำรวจเมื่อเมื่อมีการเมื่อพบผู้กระทำผิดเมื่อเป็นผู้ต้องหาจะต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือตรงนี้ยังมีการยังมีการเล่าเว้นยังมีการเว้นให้นะครับก็ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้ปกครอง ได้ประสานกับทางตำรวจอาสาเราโดยตรง เพื่อหลบการมีประวัติ ในการกระทำความผิดนะครับ ก็ได้ยืนยันและถามผู้ปกครองก็ยืนยันว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอา อาสาของเราเนี่ยนะคุณจิตติเนี่ยได้เคยเคยรับเคยส่งไปที่วัดนี้ตั้งมาประมาณเกือบสามปีก็เลยมีการบอกต่อๆว่าถ้าจะให้ลูกไปบำบัดให้ให้ปลอดปลอดภัยจากยาเสพติดเนี่ย และไม่ให้มีประวัติจะต้องไปหาจิตติ ซึ่งกระบวนการที่เขาประสานกันเนี่ยตำรวจเราตำรวจโรงพักสุวรรณภูมิไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ไม่รู้เรื่องเลย
นานยังครับที่เราได้ข้อมูลว่าเขาส่งไป
ตัว